ชูรสหลายขนาด ใส่เครื่องปรุง ยังบ่จบ มันมีทีเด็ดกว่านั้น อีปูดอง เอาอันนี้มันออกเด้อ เวลากิน เบิ่งเด้อ ไข่แบบ นี่ ไข่เน้นๆ เลย แซ่บ ปูดองเจ้า มีแต่ตัวแม่
ใส่
นี่เขาเอิ้นตัวแม่ ตัวแม่ ถ้ามันเป็น 3 เดือนสิเป็นตัวแม่
ใส่บีไข่เบิ่งนะ
นี่ ไข่ค่อนข้างเยอะ นี่ตัวแม่สิเป็นแบบนี้ นี่ตัวแม่ มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ไข่เต็มท้องจ้า ใส่ไปเลยเยอะๆ เพราะว่าเฮาเน้นกินอีปู แล้วก็บ่เค็มนำปูเจ้านี่ แบบจะหวานจะมันเลย ดูไข่ ดูไข่ทะลักออกมาเลยจ้า ของอีสานบ้านเฮานี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง ซิมโลด บ่ต้องจึง เพราะเฮากินเอง นี่ โรยลงไป นี่ อันนี้คือน้ำโซดานะคะ แช่น้ำโซดา เรียบร้อย นัวกัน พอ เดี๋ยวมันปูจะออก ชิมหน่อย ตำกุ้งสด ใส่อีปูดอง เดี๋ยว อันดับแรกซิมอีปูก่อน กุ้งสด เบิ่งกุ้ง ผัก มาหอย
เออ เดี๋ยวแป๊บนึง กินก่อน กินก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง เนี่ยนี่วะ
แซ่บ ยังตำกินเอง
ผ่านหมดนะนี่
ทำไมพ่อ
แต่ว่า
ครับ
อะไร
ตำแบบข้นแฮง แบบบ่มีน้ำ ผักบุ้งอวบดีขนาด ตำแบบอัวๆ ช่วงนี้ผักอันนี้หลาย เขาจะเขาเอิ้นผักสลัดหยัง ครับ ไปก่อน ของเขาไปก่อน สุดยอด แซ่บ
เนี่ยตัวนี้เลย
เนี่ยเบิ่ง
เหรอ เออ ถ้ามีน่ากินแค่นี้นี่เนาะ
ปู มัน มันแบบเต็มคำ
ข้าวเหนียว
ดูมันนะคะ สุดยอด
ก็ไปกินข้าว
สุดยอด ตำเองนะจ๊ะ
เราต้องหาแบบกว้างๆ ตัวนี้เนาะ ขอบใจค่ะ ต้องเอาไปกินในอย่างคนให้เมืองหลาย 3,000
ยังอ่ะ
ต้องเอาไปกินในอย่างคน 3,000 คนเบิ่ง
อันนี้ตำเองค่ะ กุ้ง 20 โต มาอีปูดองไง มัน
เอาข้าวเหนียวจ้ำ
มันไม่ได้อรรถรสของกินอายปู คือแบบ ปูดอง
บ่เค็มเนาะ
ถ้าคนดองเป็น น้ำมันปูจะแข็ง แล้วก็จะบ่เค็ม จะหอม จะนัว บ่เค็ม บ่เค็มเลย ถามว่าก็จะมีเค็มอยู่ดอก แต่ว่ามันก็จะเค็มบ่แฮง พอมันเป็นแล้วเราก็เอาเข้ามาแช่ตู้เย็น บ่ต้องดองต่อจนมันแช่น้ำเกลือ
ที่เจ้าว่ามันเค็มเมื่อกี้น่ะ เจ้าใส่หยังลงไปมันคือเซาเค็ม
ใส่น้ำตาล
กะปูดองแซ่บเนาะ แซ่บ แซ่บ กะปูดอง อู้ แซ่บ ปกติข้อยกะปูดองกินอันหนึ่งกะพอละ อร่อย
เอาหวานเพิ่ม เพิ่มมาค่ะ
แม่นกะ
เริ่มใหม่เหรอ
แม่นกะได้ กะเจ้ากินเลย
ตำแบบสูตรเข้มข้น
เอาไก่ทอดบ่ ปูดองมันเนาะ
เจ้าบ่กินกุ้งบ่อ้าย
กินอยู่ กินอะไรตัวหนึ่ง
กระดอง
เขากินไปสองอันนะ
ตัวไหนตัวไหน
ครับ
อ่ะ ให้ลอง แบบมันจะแข็ง
กระดองกับหลาย แล้วกระดองกับหลายเมื่อกี้
มันปู
บ่เค็มแฮงเนาะ
สุดยอด
แซ่บเลย เจ้าซื้อมาจากร้านใดเนี่ย ขนส่งบ่
แม่ตา ปูนี่คือมันแบบมันเป็นล่ะ เฮากะเอาเข้าตู้เย็นเลย มันจั่งเข้ากระดาษนะ แต่ปูนี่ต้องเป็นปูเป็น บ่แม่นปูตาย คือต้องให้มันเป็น มันสด กินเอาเนาะพี่น้อง
กินแล้วพี่น้อง
โอ้โห เผ็ดอยู่เด้ ตำบักหุ่งบ่มีน้ำ แบบตำแบบ
กินไก่ทอดดีกว่าข้อย ไก่ทอดแซ่บ
ผักหลายๆ เจ้ากินผักหยัง อันนี้ผักขาคือสุดยอด บ่มี
ทีเด็ดเลยครับ